ค่ะ มื้อนี้ฝนตกนะคะ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ อัดคลิปค่ะ ฝนตกเนาะ ฝนตกก็เลยแบบว่า อยากหุงข้าว เฮ็ดวิธีหุงข้าวให้เบิ่งนะคะ ทำคลิปไว้เบิ่งนะคะ นี่เลยค่ะ วิธีหุงข้าวกับเตาแก๊สเรานะคะ เพื่อแบบว่า ไฟดับอิหยังจั่งซี้นะคะ เตาแก๊สหรือเตาถ่านเราช่วยได้นะคะ เดี๋ยวมื้อหลังเราสิหุงแบบเตาถ่านให้เบิ่งนะคะ แต่มื้อนี้เอาเป็นเตาแก๊สนะคะ วันก่อนเราหุงกับกระทะนะคะ มื้อนี้หุงกับหม้อหุงข้าวเลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเวลาน้ำเดือด พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราเทข้าวลงไปนะคะ เทข้าวแล้วก็คนนะคะ เพราะว่าข้าวเนี่ยสิติดหม้อนะคะ คนไปเลยค่ะ คนไปจนกว่าข้าวเขาสิ อ่า เรียกว่าอะไรอะ แตกเม็ดหมดนะคะ เพราะว่าตอนเทลงไปนี่ข้าวจับก้อนนะคะ เราก็คนเรื่อยๆค่ะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้าวก็สิแตกเม็ดนะคะ ก็สิมีเป็นกระจุกอยู่ คนจนกว่าเขาสิแตกออกจากกันนะคะ ฝนตกนะคะช่วงนี้ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเนี่ยค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดพักนึงนะคะ แล้วก็คนต่อค่ะ บ่เละนะคะ ข้าวบ่เละ ขอให้ไฟแรงๆค่ะ น้ำเดือดๆนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็ลูกสาวเฮ็ดอันนั้นนะคะ มีคลิปนำนะคะ แข่งแม่ทำเลยค่ะมื้อนี้ นี่จ้า ข้าวเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มสิได้แล้วนะคะ เริ่มแตกเม็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราสิเอา เอาน้ำนี่ออกนะคะ แล้วก็ เอาน้ำไปกินนะคะ วิตามินค่ะ บอกง่ายๆคือเขาเอิ้นว่าหยังนะ เอิ้นว่าหยินน้ำออกเนาะ หรือรินน้ำออกนะคะ น้ำข้าว เพื่อที่สิบ่ให้ข้าวแฉะนะคะ นี่เลยค่ะ เราเอาน้ำออกแล้ว เราก็ตั้งแก๊สไฟอ่อนอีกนะคะ เพื่อสิให้ข้าวอมแล้วก็เม็ดข้าวแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาฝามาปิดค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็เปิดไฟแบบต่ำสุดเลยค่ะ ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ทิ้งไว้นะคะ แล้วเราเนี่ยค่ะ เราตักน้ำข้าวมาแล้วนะคะ น้ำข้าวนี่วิตามินสูงนะคะ ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็สิใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาลน้อยนึงนะคะ กินค่ะ เป็นวิตามินนะคะ แล้วเราก็มาเบิ่งข้าวเรานะคะ บัดนี้นะ นี่ค่ะ ข้าวขึ้นหม้อนะคะ เริ่มแห้งแล้วนะคะ เม็ด เรียงเม็ดสวยนะคะ นี่ค่ะ คือคือเราก็จับหมุนนะคะ แข้งซ้าย แข้งขวา แล้วก็หมุนให้เขาแบบว่า ให้ให้น้ำได้แห้งออกจากข้าวนะคะ หุงแบบนี้ข้าวสิบ่ค่อยบูด แล้วก็สิบ่ค่อยเสียง่ายนะคะ หุงกับเตาแก๊สหรือเตาถ่านนะคะ แต่ของเราคือแบบง่ายที่สุดคือหุงกับเตาแก๊สนะคะ นี่ค่ะ เม็ดข้าวเราสวยนะคะ เป็นวิธีที่แบบว่าก็อยากลงคลิปทำให้เบิ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ